คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตนะครับ ชีวิตของแต่ละคนก็ไปพบเห็นเจอเจอเรื่องราวต่างๆนะครับในเดือนมิถุนายนเรานำเสนอในธีมที่ชื่อว่าไปต่อไม่รอโควิดจบซึ่งผมเชื่อว่าจนถึงเวลานี้นะครับโควิดก็อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเหมือนตอนที่เขา เพิ่งเป็นที่รับรู้แล้วก็รู้จักของพวกเรานะครับตอนที่ผม เดินทางไปประชุมต่างประเทศในเดือนเมษายนกับตอนนี้ในเดือนมิถุนายนผมเชื่อว่าโปรแกรมการท่องเที่ยวในประเทศไทยก็ดีนะครับหรือการเดินทางออกนอกประเทศเพื่อไป ร่วมกิจกรรมต่างๆก็คงดูผ่อนคลายมากขึ้นครับแต่ไงก็สุดแล้วแต่ครับการไปในครั้งนี้ไปต่อไม่รอโควิดเป็นการเข้าประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดประชุมใหญ่ครับของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่เราเรียกว่าประชุมซีนอดองค์สมเด็จพระสันตะปาปาเชื้อเชิญครับให้เราก้าวไปด้วยกันในซีนอด สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับและวันนี้จากการไปประชุมมาครับเราอยู่ใน อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม เราลองมาดูซิว่าเราจะสะท้อนสติคิดทวนทบนะครับก็คือสะท้อนสิ่งที่ได้รับแทนที่จะคิดทบทวนก็ทวนทบก็ไม่ต่างกันครับแต่ว่าเอาให้คำมันฟังดูเท่ๆไปงั้นแหละครับแต่ว่าประเด็นในวันนี้ต้องการจะพาท่านผู้ฟังไปไตร่ตรองนะครับบางท่านอาจจะรู้สึกเพิ่งเปิดมาฟังนะครับใน อี พี นี้ลองย้อนกลับไปนะครับว่าใน อี พี ที่ต้นของเดือนนี้นะครับเราพูดเรื่องอะไรกันเราไปประชุมที่ไหนมาอย่างไรสรุปง่ายๆก็คือว่าไปแล้วก็แวะในที่ต่างๆแล้วก็เริ่มประชุมแต่ว่าตอนนี้เราจะลองสะท้อนกันดูครับว่าในการประชุมนั้นเราได้อะไรบ้างนะครับ ในการประชุมตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เนื้อหาส่วนใหญ่ก็เป็นการนั่งประชุมครับแต่พอวันสุดท้ายกลุ่มที่เคยแยกเป็นกลุ่มที่ใช้ภาษาเดียวกันนะครับก็กลายเป็นแยกเป็นกลุ่มงานครับซึ่งกลุ่มงานที่ว่านี้ก็เป็นกลุ่มที่ตามงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเทววิทยากลุ่มสปิริชวลนะครับเรื่องของจิตใจเรื่องของชีวิตภายในกลุ่มเมธอดวิธีการผมอยู่ในกลุ่มสื่อสารมวลชนครับในกลุ่มมีเดียนี้มีด้วยกันทั้งสิ้นประมาณสิบเอ็ดคนนะครับโดยคุณเทียรี่เป็นเหมือนกับเลขาธิการของกลุ่มครับแล้วที่เหลือก็มีตั้งแต่แอฟริกานะครับเอเชียแปซิฟิกสเปนบราซิลอเมริกาเอเชียครับเรียกว่าทั่วโลกกันก็ได้นะครับผมเป็นคนหัวดำเอเชียคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับอาจจะมีคนที่ มาจากความหลากหลายตรงนี้เราก็คุยกันครับเราก็ต้องใช้ล่ามด้วยนะครับในการพูดคุยเข้ากลุ่มทุกคนในกลุ่มมีเดียพูดเหมือนกันเลยครับว่าโอ้การประชุมเนื้อหาหนักมากนะครับเวลาเข้ากลุ่มย่อยๆนี่โอ้ตามไม่ทันเพราะว่าเนื้อหามันเป็นเทววิทยาคนสื่อไม่ค่อยมีความรู้พวกนี้ลึกซึ้งแต่ว่าอาจจะปฏิบัติได้ลึกซึ้งนะครับในการประชุมตรงนั้นเนี่ยเขาก็ถามเราสามข้อครับว่าหนึ่งโดยส่วนตัวแล้วคุณได้รับอะไรบ้างนะครับผมก็เล่าให้เขาฟังว่าผมมาทำสื่อมาสิบหกปีแล้วนะครับโดยส่วนตัวก็เห็นพัฒนาของงานสื่อของตนเองที่ทำแล้วก็บรรยากาศของสังคมที่พาไปสู่เทคโนโลยีเทคนิคหรือว่าการพัฒนาการเติบโตการปรับเปลี่ยนการนำสื่อมาใช้ของพระศาสนาจักรครับแต่โดยส่วนตัวรู้สึกว่า โชคดีได้โอกาสที่ดีเพราะว่านอกจากที่เราจะเจอคนสื่อจากหลากหลายแล้วเรายังรู้สึกว่าเรามาจากประเทศไทยที่มีคาทอลิกน้อยมากครับแต่การมีส่วนร่วมการที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของพระศาสนาจักรมันเป็นภาพที่สะท้อนถึงการก้าวเดินไปด้วยกันอย่างแท้จริงอันนี้ผมได้แบ่งปันในกลุ่มนะครับแล้วเขายังถามเป็นข้อสองว่าคุณมีทัศนคติเรื่องการประชุมเนี่ย เป็นยังไงผมก็บอกว่าโอ้โหหนักมากนะครับเทววิทยาแบบเข้มๆกันเลยนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับผมก็คือว่ามันเป็นการแบ่งปันแนะนำประชุมที่เขาไม่ขัดคอกันนะครับหรือว่าพูดภาษาที่เขาใช้กันก็คือว่าเขารับฟังแต่เขาไม่วิจารณ์บางเวทีนี่มีครั้งวิทยากรมาพูดไอ้คนหนึ่งก็จะบอกว่าผมไม่เห็นด้วยเพราะอย่างนี้ผมไม่เห็นด้วยเพราะอย่างนั้นเวทีนี้ไม่ให้วิจารณ์แต่เวทีนี้ให้บอกว่าตนเองมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ตนเองคิดยังไงเห็นด้วยไหมแต่ว่าไม่เห็นด้วยเก็บไว้ก่อนแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับผมก็คือว่าเมื่อเราฟังโดยไม่วิจารณ์เนี่ย มากไปกว่านั้นก็คือว่าเราเห็นการทำงานของพระจิตที่มากมายหลากหลายในแต่ละคนและสุดท้ายครับเขาก็ถามถึงกิจกรรมที่เราทำก่อนกลับก็คือว่าเขาก็เชิญบรรดานักข่าวข้างนอกแล้วก็นักข่าวในพระศาสนาจักรและก็นอกพระศาสนาจักรที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ให้พวกเราแต่ละคนเนี่ยได้ไปนั่งร่วมโต๊ะกับบรรดานักข่าวที่เขาเชิญมานะครับตอนแรกเราก็แปลกใจเอ๊ะจะมีประชุมเหรอหรือว่าจะยังไงที่แท้ก็เป็นการพบปะเพื่อขยายโอกาสในการที่จะสื่อสารออกไปนะครับพอดีผมได้นั่งโต๊ะเดียวกับหน่วยงานข่าว อี ดับเบิลยู ที เอ็น ของอิตาลีนะครับเราก็นัดกันว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอเจอกันนะครับได้พูดคุยถามไถ่คุณทำอะไรผมทำอะไรแต่ละคนทำอะไรและคนหนึ่งก็มาจาก Wall Street นะครับของอเมริกาก็ทำให้เราพบว่าท่าทีของพระศาสนาจักรเนี่ยเป็นท่าทีที่เปิดให้กับทุกๆคนที่จะก้าวเข้ามาเพื่อนำไปสู่การก้าวไปด้วยกันครับมันเป็นประสบการณ์ที่ถ้าจะเรียกว่าหาไม่ง่ายก็ต้องใช้คำนั้นเลยนะครับที่สุดในตอนบ่ายเรายังมีการเข้ากลุ่มเล็กน้อยครับก็เป็นคำถามเดิมๆนะครับว่า เราประทับใจอะไรผมก็บอกว่าผมประทับใจวิธีการแต่มากไปกว่าวิธีการก็คือบุคลิกลักษณะของผู้จัดพระคาร์ดินัลเกรกเลขาธิการของงานนี้นะครับหรือแม้กระทั่งตัวของซิสเตอร์เองนะครับนาตาลีเนี่ยเราเจอที่ไหนเขายิ้มให้เราเขาทักทายให้เราเขาเปิดใจให้เรามันเป็นท่าทีแห่งมิตรภาพและผมก็เชื่อว่าเขาก็ทำแบบนี้กับทุกคนเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่านี่คือพลังพลังที่มากไปกว่าการจะบอกให้เราทำอะไรแต่คือทำให้เราเห็นประเด็นที่สองเขาถามว่าแล้วเราจะเสริมอะไรไหมผมก็บอกว่าผมเอาไปใช้แน่ๆนะครับวิธีการถ้าผมมีโอกาสแล้วที่สำคัญคือผมรู้สึกว่าผมได้รื้อฟื้นเทวศาสตร์สมัยที่เราเรียนมานะครับตอนที่นั่งเรียนที่แสงธรรมก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเข้มข้นบ้างไม่ค่อยเข้มข้นบ้างแล้วก็ไปฝึกภาคปฏิบัติเวลาที่เป็นคุณพ่อจริงๆนะครับแต่กลับมาครั้งนี้เหมือนแบบโหเข้าเงียบยาวๆเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันเนื้อหาหนักแต่ว่าเนื้อหาหนักมันแสดงถึงความ progressive ของพระศาสนาจักรที่ปรับตัวเรียนรู้แล้วก็เลือกสิ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆเพื่อจะทำให้พระศาสนาจักรเนี่ยก้าวหน้าต่อไปเวลาที่เรานั่งลงฟังเรื่องลึกๆเนี่ยครับผมรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังรับฟังสิ่งที่เป็นเส้นเลือดของคำสอนของพระศาสนาจักรและมากกว่านั้นก็คือว่าผู้รู้มากมายที่อยู่ตรงนี้นะครับผมต้องขอบคุณจากหัวใจจริงๆเลยนะครับที่ทำให้เราได้พบเห็นแล้วก็เจอเจอเรื่องราวเหล่านี้มีคุณค่าจริงๆนะครับ ถ้าสรุปว่าผมสะท้อนและผมตั้งสติทบทวนผมได้อะไรนะครับสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือว่าตัวผมเองได้มีโอกาสที่จะเก็บเรื่องราวเหล่านี้มาบอกต่อแล้วก็มาเล่าผมเขียนลง Facebook ผมพยายามบันทึกเรื่องราวเหล่านี้ไว้แล้วผมก็เห็นว่ามีผู้ที่ติดตามไปด้วยกันกับเรามากมายมันทำให้เราพบว่าถ้าเราจะสะท้อนสิ่งที่เราประทับใจที่สุดก็คือว่าเมื่อเราก้าวเดินไปด้วยกันกับพระศาสนาจักรเราก็มีกลุ่มคนที่ก้าวเดินไปกับเราแต่คนที่นำทางผมเชื่อว่านั่นคือองค์พระจิตเจ้านะครับท่านผู้ฟังที่ผ่านมาฟังและอาจจะไม่ได้เป็นคริสตชนนะครับอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะพูดเรื่องอะไรกันนะครับสิ่งที่ผมพูดก็คือสิ่งที่เราสัมผัสได้ถึงการดำรงอยู่ของศาสนาถึงการดำรงอยู่ของความเชื่อครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วนะครับในธีมที่เราชื่อว่าไปต่อไม่รอโควิดครับสัปดาห์หน้าเหลืออีกเพียงสัปดาห์เดียวแล้วก็กระซิบกระซิบนะครับได้ยินว่ารายการพอดแคสต์ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตอาจจะต้องเปลี่ยนเวลาครับเปลี่ยนเวลาเท่านั้นนะครับไม่ได้เลิกจัดเพราะว่าเราพร้อมที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางกับคุณเสมอไปนะครับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ